กูก็เจอช่องนี้แล้ว ไหนวะ นี่ไง ช่องเพื่อนกู <coughs> พวกมึงฟังนะ <coughs>
มึงคิดว่าการขอทานให้คนอื่นกดติดตามช่องมึงแล้วมันดีเหรอ มันเท่เหรอ ไม่ คำตอบ
ใช่แล้ว เราเจอแล้ว นี่ช่องใหม่นะเนี่ย นี่ เอาไปดู ไหนกูวะ เฮ้ย เออ นี่ไง เฮ้ย นี่ นี่ ให้เวลา สามวิ เออ ยี่สิบวิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ หมดเวลาแล้ว อย่าลืมไปกดติดตามช่องเพื่อนกูด้วยนะ เจอแล้ว
อิหยัง ชิก้าว ชิแก
เนี่ย
มึงหั้นล่ะบ่ นับเลขยังนับบ่เป็น
เฮ้ย ไอ้ยัง ค่อยนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อะไรวะ
อิหยัง
โอเคครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ สามไลค์ บ๊ายบาย.